สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็มีสองอย่างจะมารีวิวด้วยกันนะคะนั่นก็คือไฟล์กระดาษแล้วก็บัตรเซตสีน้ำแบบนี้นะครับผมไปดูกันเลย และนี่ก็คือไฟล์กระดาษจากร้าน ทู บี เอฟ นะครับผมอันนี้ก็คือ To Be Friend Watercolor Paper Me นะครับแล้วต่อมาก็จะเป็น บัตรเซตนะครับผมก็คือ To Be Friend Watercolor for You Set นะครับผม Texture ก็จะเป็นแบบนี้เลยเป็นแบบว่าสีน้ำนะครับก็จะมีตั้งแต่บัตรที่เอาไว้ร่างระบายเบนสีแล้วก็ texture ต่างๆนะครับผม ขั้นตอนในการใช้งานไฟล์กระดาษอันนี้เนี่ยก็คือเราก็จะมีให้โหลดเข้ามาในแอปใช่ไหมแล้วเราก็ต้องทำงาน งานที่เราวาดเนี่ยมันจะต้องอยู่ใต้ layer ของไฟล์กระดาษเสมอนะทุกคน มันถึงจะเห็น texture กระดาษ อันนี้ผมก็ใช้ตัว Pencil ในการร่างภาพนะครับผมก็ จะลองมาออกแบบวาด character ดูเป็นเด็กผู้ชายอะไรแบบนี้นะ โอเคครับผม ตอนนี้ก็ร่างเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะปรับ layer นี้เนี่ยเป็น multiply แล้วก็ปรับความจางให้มันน้อยลง เอาไว้ด้านบน แล้วเราก็จะ มาลงสีกันด้านล่างของ layer เส้นนี้กันนะ อันนี้ก็ใช้บัตรตัวระบายสีนะระบายไปได้เลยตาม เส้นที่เราวาดไว้เลยนะ ต่อมาก็จะทำการลงในส่วนของผมกันนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทุกๆส่วนไม่ว่าจะเป็น หัวคอเสื้อผมเนี่ยผมจะแยก layer ไว้หมดเลยนะ เพื่อจะใช้ในการลงเงาหรือว่าการเก็บรายละเอียดที่มันง่ายเนี่ยผมก็เลยต้องแยก layer ไว้ทุกส่วนเลยนะครับผม แล้วก็จะปรับบัตรหัวให้มันเล็กลง เอามาขีดเป็นเส้นๆให้หัวมันดูฟูเหมือนเป็นเด็กซนๆนะ อันนี้ผมก็จะทำการลงเงานะครับผมทุกคน ผมก็จะใช้ตัวระบายสีสองเนี่ย หาสีอ่อนๆชมพูชมพูนิดนึง แล้วก็ Alpha Lock Layer ของหัวไว้ แล้วก็เอามาแต้มๆที่ใบหูตรงใต้โคนผม ตรงแก้มตรงตาอะไรอย่างงี้ ก็ใส่ลงไปก่อนเลย โอเค หลังจากนั้นเราก็จะใช้ตัวเบนสีนะที่มีมากับ บัตรเซตนี้เนี่ย เอามาเบนเกลี่ยนิดนึง จะใช้การแต้มๆเบนๆเอานะทุกคน จะไม่ได้แบบระบายถูเป็นปื้ดเดียวไปเลย ไม่งั้นเดี๋ยวภาพมันจะเนียนเกินไปนะ ตรงคอด้วย คอก็จะใส่ แต้มๆไปเลย ไม่ต้องเบน แล้วก็ใช้ตัวปัดใช้วาดเนี่ยในการมาวาดตานะครับผม แล้วก็ปาก แล้วก็คิ้ว แล้วก็วนๆไปเลยใช้สีน้ำตาลเข้มๆเนี่ย นี่ทำปากเล็กๆจะได้ดูน่ารักน่ารัก นี่ใส่คิ้วเข้าไป ต่อมาผมก็ได้ใช้ตัวบัตรลงเงาเพิ่มความเข้มนะ ในการลงเงาบนผมนะทุกคน คือมันดีและสวยมาก บัตรนี้ผมชอบมากในการใช้ลงเงานะ ผมก็จะเอา Alpha Lock Layer ของผมไว้ก่อนนะทุกคน แล้วเราก็แต้มๆ ไปเลยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาใช้ตัวเบนสีเนี่ย เบนอีกทีหนึ่ง ถ้ายังไม่พอใจก็เพิ่มเงาบางจุด ที่เราต้องการเนี่ย เพิ่มเข้าไปได้ แล้วก็เอาเบนมาเก็บอีกนิดนึง แล้วก็ลองเพิ่มสีเหลืองแทรกเข้าไป เพิ่มสีสว่างให้มันแทรกเข้าไปเนี่ย เพื่อเพิ่มมิติให้กับแสงด้วยนะครับผม ในส่วนของเสื้อก็ทำเหมือนกันเลยนะทุกคน ก็ ลงๆไปก่อน ปรับสีให้มันเข้มขึ้นเนี่ย แล้วเราก็ Alpha Lock Layer เสื้อเนี่ย แล้วก็ลงๆไปเลย แล้วก็เอาตัว blend สีเนี่ยมา blend ที่หลัง มันก็จะเกิดเป็นแบบว่า texture ของสีน้ำนะทุกคน ถ้าเราแบบ blend แค่บางจุดไม่ได้แบบ blend ทั้งภาพ อันนี้ผมก็จะใช้เป็นตัว You Know Texture นะทุกคนในการมาระบายเป็นพื้นหลังเล่นๆนะ ให้ภาพมันดู เติมเต็มขึ้นมาอีกนิดนึงนะ เพราะว่าตัวนี้ก็จะมี texture ที่แตกต่างจากตัวอื่นนะ ผมก็เลยเอามาทำเป็นพื้นหลัง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนสำหรับการรีวิวบัตรและก็รีวิวไฟล์กระดาษ texture ร้อยปอนด์ด้วยนะ ก็ถ้าหากใครสนใจผมก็จะแปะลิงก์เอาไว้ให้ก็สามารถสั่งซื้อกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณนะ บ๊ายบาย